การวาดดอกทานตะวันนะครับ เราจะมาใช้ ดาวหกแฉกนะครับ เลือกเส้นขอบ ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ สีแสด จากนั้นใช้ถังสี เทสีเหลืองลงไปนะครับ ใช้ปุ่ม select คัดลอกออกมานะครับ จากนั้นทำการหมุน 90 องศา ลากมาวางนะครับ ให้ทับกัน เสร็จแล้วใช้วงกลมนะครับ สร้างวงกลม สีเหลืองนะครับ เส้นขอบสีแสด สีเหลืองอยู่ข้างในนะครับ นำไปวางไว้ตรงกลางนะครับ จากนั้นนะครับ ใช้สีเขียวนะครับ ใส่ลงไปในวงกลม ย่อนะครับ เอาไปใส่ไว้ใน วงกลม ของดอกทานตะวันนะครับ ย่อไว้ก่อนนะครับ ให้ได้ขนาดที่พอเหมาะ สร้างก้านนะครับ โดยใช้สีเขียว ใช้เส้นโค้งนะครับ ดึงให้โค้งเล็กน้อย วาดใบนะครับ โดยใช้ดินสอ แบบง่ายๆนะครับ เทสีลงไปก่อนนะครับ จากนั้นทำการย่อ นำใบไป ติดเข้ากับ ก้านนะครับ หรือลำต้น นำดอก ไปติดไว้กับลำต้นนะครับ ทำการย่อนะครับ ดอกทานตะวันให้เล็กลง ถ้าต้องการให้ได้ดอกทานตะวันเยอะๆนะครับ กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ และลากออกมานะครับ คลุมซ้ำนะครับ ลากออกมานะครับ เราก็จะได้ สวน ดอกทานตะวันนะครับ